ปฏิเสธไม่ได้ว่าการรุกคืบเข้ามาของการค้าปลีกสมัยใหม่หรือ Modern Trade ส่งผลกระทบต่อร้านขายของชำเก่าแก่ในชุมชนที่เรียกว่าร้านโชห่วย หรือร้านค้าปลีกรายย่อยที่ตั้งอยู่ตามตรอกซอกซอยทุกพื้นที่ที่คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นหรือ Local Economy โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาร้านโชห่วยจำนวนไม่น้อยจับไม่พบสัญญาณชีพทยอยล้มหายตายจากไปอย่างเงียบเชียบซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีผู้ประกอบการธุรกิจโชห่วยขนาดเล็กประมาณ 400,000 ร้านค้าและโชห่วยขนาดกลางจำนวน 18,735 ร้านค้าโดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นร้านค้าส่งค้าปลีกสมัยใหม่มีการขยายธุรกิจลดขนาดร้านค้าให้เล็กลงเพื่อเข้าถึงผู้บริโภคระดับชุมชนใช้เทคโนโลยีและระบบ Delivery อำนวยความสะดวกผู้บริโภคขยายฐานลูกค้าและสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเก็บข้อมูลการซื้อสินค้าของผู้บริโภคเฉพาะบุคคลสามารถเข้าถึงความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงจุดซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการประกอบการโชห่วยท้องถิ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งผู้ที่ไม่สามารถปรับตัวได้ทันจำเป็นต้องออกจากธุรกิจไปและร้านโชห่วยที่อยู่มานานก็มียอดขายลดลงอีกด้วยโดยสถานการณ์ที่ร้านโชห่วยเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้มีทั้งเรื่องพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงไปรวมถึงการแข่งขันที่รุนแรงของธุรกิจค้าปลีกขนาดเล็กดังนั้นการจะเป็นโชห่วยที่อยู่รอดและอยู่รุ่งได้อย่างยั่งยืนนั้นจำเป็นต้องปรับตัวอย่างมากซึ่งอ้างอิงจากสำรวจโครงการเจาะใจ SME เจาะลึกศักยภาพการแข่งขันโดยธนาคารแห่งประเทศไทยระบุถึงปัญหาและอุปสรรคของร้านโชห่วยไทยประกอบด้วยอันดับแรกคือต้นทุนสินค้าปรับสูงขึ้นเช่นราคาเหล้าเบียร์น้ำอัดลมที่ปรับเพิ่มขึ้นตามอัตราภาษีสรรพสามิตรวมถึงต้นทุนวัตถุดิบต้นทุนทางการเงินค่าจ้างแรงงานค่าขนส่งและสาธารณูปโภคถัดมาคือธุรกิจนั้นขาดการปรับตัวให้สอดคล้องกับตลาดและมีกลยุทธ์การตลาดที่ล้าสมัยถัดมาคือการบริหารจัดการภายในองค์กรขาดประสิทธิภาพเช่นขาดการทำบัญชีและการบริหารสต็อกและที่สำคัญการขอสินเชื่อไม่ได้หรือขอกู้ยากเนื่องจากขาดหลักทรัพย์และบัญชีไม่สวยหรือวงเงินเต็มและสุดท้ายคือขาดผู้สืบทอดกิจการเนื่องจากทายาทรุ่นใหม่ไม่รับช่วงต่อและหันไปประกอบอาชีพอื่นซึ่งอย่างไรก็ตามภาครัฐตระหนักดีว่าโชห่วยหรือร้านค้าปลีกขนาดเล็กนับเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นหรือ Local Economy เป็นธุรกิจฐานรากที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศซึ่งมีจำนวนส่วนแบ่งตลาดในธุรกิจค้าปลีกมากที่สุดเป็นศูนย์กลางของชุมชนที่มีความใกล้ชิดกับลูกค้ามีอยู่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศและที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์ในฐานะหน่วยงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ทำคลอดนโยบายเร่งสร้างความเข้มแข็งแก่ผู้ประกอบการค้าส่งค้าปลีกไทยพัฒนาร้านโชห่วยสู่สมาร์ทโชห่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับรายย่อยดำเนินการพัฒนาผู้ประกอบการสร้างความเข้มแข็งให้ธุรกิจยกระดับการพัฒนาครอบคลุมหลายมิติ เช่นการปรับภาพลักษณ์ร้านโชห่วยให้ทันสมัย แต่คงความเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่น การส่งเสริมให้โชห่วยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เพื่อการบริหารจัดการและการตลาด ตลอดจนเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากเครือข่ายพันธมิตร ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพประสานความร่วมมือทุกภาคส่วน ส่งเสริมผู้ประกอบการโชห่วยไทย เป้าหมายแรกคือผลักดันร้านค้าส่งค้าปลีกให้เป็นสมาร์ทโชห่วย ผ่านโครงการ Smart โชห่วย Plus ซึ่งเป็นกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการโชห่วย คือการมีภาพลักษณ์ร้านค้าที่ดี มีการใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการร้านค้า และมีช่องทางออนไลน์สำหรับให้บริการลูกค้า ตั้งเป้าการพัฒนา Smart โชห่วย เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ สร้างขีดความสามารถแข่งขัน เป็นแหล่งรับซื้อสินค้าในชุมชนกระจายรายได้สู่ชุมชน และเป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากสำหรับโครงการ Smart โชห่วย Plus กำหนดระยะยาว 5 ปี ระหว่างปี 2565 ถึง 2569 โดยครอบคลุมถึง 2 กิจกรรมหลัก ได้แก่การเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่ผู้ประกอบการ และการนำองค์ความรู้มาพัฒนาต่อยอด เพื่อสร้าง Smart โชห่วย โดยสมาคมการค้าส่งค้าปลีกไทย ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงโชห่วย คอยให้คำปรึกษา แนะนำ ช่วยพัฒนาร้านค้าโชห่วย มีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดในพื้นที่ช่วยติดตามการดำเนินงาน โดยในระยะ 5 ปี ได้กำหนดแนวทางเพื่อยกระดับความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตรในการพัฒนา Smart โชห่วย ให้ครอบคลุมทุกมิติ และใช้กลไกการทำงานร่วมกันของเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งส่วนกลางและระดับท้องถิ่น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการพัฒนาใน 4 ด้าน คือลดต้นทุน เพิ่มรายได้ สร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยร้านค้า Smart โชห่วยจะเป็นแหล่งรับซื้อสินค้าให้คนในชุมชน และกระจายรายได้สู่ชุมชน เป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของประเทศต่อไป ทางด้านคุณพูนพงษ์ นยนาภากร รองปลัดกระทรวงพาณิชย์ ประเมินว่าหลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ธุรกิจโชห่วยยังคงมีแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าตลาดผู้บริโภคในเมืองจะเริ่มอิ่มตัว แต่ตลาดชุมชนนั้นยังเป็นที่น่าสนใจ และมีฐานลูกค้าอยู่เป็นจำนวนมาก ขณะที่ภาคเอกชนนั้นหลายรายมีการปรับกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจ โดยใช้โมเดลร้านค้าโชห่วยที่มีภาพลักษณ์ทันสมัย และใช้ระบบเทคโนโลยีในการบริหารจัดการ สร้างโอกาสทางตลาดรองรับผู้บริโภคในชุมชน ทำให้ผู้ประกอบการโชห่วยมีทางเลือกในการดำเนินธุรกิจมากขึ้น ซึ่งอย่างไรก็ดี ด้านผู้ประกอบการเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น ดังนั้นโชห่วยไทยมีความจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อไม่ให้สูญเสียโอกาสทางธุรกิจได้ ซึ่งโครงการ Smart โชห่วยของกระทรวงพาณิชย์จะเป็นกลไกสำคัญ และเป็นที่น่าจับตาไม่น้อย เมื่อยักษ์ใหญ่ค้าปลีกเปิดเกมชิงพาร์ทเนอร์ร้านโชห่วยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศจำนวนกว่า 400,000 ร้านค้า ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายคือการเป็นช่องทางใหม่ในการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายโอกาสทางธุรกิจลงลึกสู่ระดับชุมชนตำบลหมู่บ้านทั้งในแง่การเพิ่มอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์เป็นช่องทางในการกระจายสินค้าของตัวเองรวมถึงการปลูกปั้น House Brand ซึ่งสามารถสร้างกำไรได้มากกว่าโดยบรรดาค้าปลีกรายใหญ่เดินเกมรุกส่งร้านค้าปลีกโมเดลใหม่ชิงพาร์ทเนอร์ร้านโชห่วย 400,000 ร้านค้าเช่นทีดีตะวันแดงในเครือคาราบาวกรุ๊ปพัฒนาโมเดลธุรกิจหนุนร้านโชห่วยในชุมชนผ่านโครงการร้านถูกดีมีมาตรฐานคอนเซปต์ Low Cost Convenience Store ภายใต้ชื่อถูกดีมีมาตรฐานดำเนินการเบ็ดเสร็จตั้งแต่การตกแต่งวางระบบการจัดวางสินค้าโปรโมชั่นระบบคิดเงินอัตโนมัติและการส่งสินค้าให้เข้าร้านโดยปัจจุบันมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการร้านถูกดีเปิดไปแล้วประมาณ 5,000 ร้านค้าและสิ้นปี 2565 จะมีสาขาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 8,000 ร้านค้าโดยวางเป้าหมายให้ร้านถูกดีเป็นร้านสะดวกซื้อที่สามารถเข้าถึงชุมชนที่ลึกที่สุดในระดับหมู่บ้านและที่น่าสนใจคือทีดีตะวันแดงเพิ่งเปิดตัวผู้ร่วมลงทุนรายใหม่นั่นคือธนาคารกสิกรไทยที่เข้ามาลงทุนด้วยงบถึง 15,000 ล้านบาทซึ่งทางด้านคุณพัชราสมาลาภากรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยเปิดเผยว่าชุมชนนอกตัวเมืองในจังหวัดต่างๆเป็นพื้นที่ที่ลูกค้ามีความต้องการใช้บริการการเงินบางส่วนไม่มีบัญชีเงินฝากไม่มีหลักฐานการเงินที่ทำให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้และเป็นพื้นที่ที่สาขาของธนาคารนั้นยังเข้าไม่ถึงการร่วมลงทุนกับบริษัทในกลุ่มธุรกิจคาราบาวเป็นยุทธศาสตร์ของธนาคารที่ตั้งใจพัฒนาร้านถูกดีมีมาตรฐานให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของชุมชนที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ในวงจรของร้านถูกดีมีมาตรฐานตั้งแต่เจ้าของร้านคู่ค้าชาวบ้านในชุมชนสามารถจับจ่ายใช้สอยและใช้บริการการเงินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นรวมถึงสามารถเข้าถึงสินเชื่อธนาคารได้ง่ายขึ้นสร้างรายได้หมุนเวียนขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนซึ่งความร่วมมือนี้จะทำให้ธนาคารมีจุดบริการ K-Bank Service เพิ่มขึ้นอีก 30,000 จุดจากเดิมมีจำนวนกว่า 27,000 จุดเพิ่มช่องทางให้บริการได้ลึกถึงแหล่งชุมชนและครอบคลุมทั่วประเทศโดยปัจจุบันธนาคารมีช่องทางให้บริการผ่านสาขาจำนวน 830 สาขาตู้ ATM และตู้ฝากถอนเงินอัตโนมัติรวม 11,000 ตู้และ K+ ที่มีลูกค้าใช้งานมากกว่า 18 ล้านรายนอกจากนี้ยังมียักษ์ใหญ่ค้าปลีกอย่าง Big C Makro และ Lotus ซึ่งตลอด 2 ปีที่ผ่านมาจะเห็นความเคลื่อนไหวมีการพัฒนาโมเดลของตัวเองเพื่อสนับสนุนดึงร้านโชห่วยมาเป็นเครือข่ายเกิดการแข่งขันขยายเครือข่ายชิงร้านชำ 400,000 ร้านเป็นโอกาสสร้างรายได้ระยะยาวเพราะการมีเครือข่ายมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์มากเท่านั้นรวมทั้งจะเป็นช่องทางในการกระจายสินค้า House Brand ต่างๆสู่ระดับชุมชนตำบลหมู่บ้านอีกด้วยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ